I terminated the ridiculous and incredibly wasteful Green New Deal. I call it the Green New Scam.
ไม่ว่าทรัมป์ไปที่ทางใดก็ตาม วันนี้เนี่ยคิดว่าโลกเนี่ยมันได้ก้าวไปไกลกว่าจุดที่ทรัมป์ลาออกไปแล้วจะ Impact แล้วเราต้องเดินหน้า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคือวาระแห่งโลก ไม่ใช่วาระแห่งอเมริกา
กลับมาอีกครั้งกับงาน SC Asset Present MarTech Expo 2025 พบกับเทคโนโลยีการตลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี รวม MarTech ชั้นนำมากกว่า 100 บริษัท จัดเต็ม 3 เวที speaker 70 ท่าน เข้างานฟรี รับสิทธิพิเศษมากมาย ลงทะเบียนได้ที่ 10 Event
เวทีนี้ก็เรียกว่าจริงๆทั่วโลกนะครับก็รับทราบแล้วเขาก็มีความกังวลใจเรื่องนี้ไหมมีแน่นอนนะจริงๆแล้วผมก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปร่วมเวทีนะครับก็เป็นตัวแทนคนไทยแล้วก็ Southeast Asia คนเดียวนะครับในวงที่ถกเถียงกันนะครับในเรื่องของนโยบายว่านโยบายของ UNGC หรือว่า UN Global Compact ที่เป็นองค์กรที่จะเรียกว่าช่วยผลักดันในเรื่องของ Sustainability ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในวงนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีคำถามขึ้นมานะครับทุกคนก็คุยกันเรื่องนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยโอ้โหการที่ทรัมป์ออกไปเนี่ยมันจะกระทบอะไรกับเราบ้างใช่ไหมครับแต่คำตอบส่วนใหญ่ที่ได้รับครับผมว่าน่าสนใจนะครับเขาบอกว่า ไม่ว่าทรัมป์จะ ไปที่ทางใดก็ตาม วันนี้เนี่ยเขาคิดว่าโลกเนี่ยมันได้ก้าวไปไกลกว่าจุดที่ทรัมป์ลาออกไปแล้วจะ Impact แล้วแปลว่าการที่ทรัมป์ออกไปหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกไปเนี่ยถามว่ามันมี Impact ไหมมันคงมีแหละแต่วันนี้โลกเนี่ยไม่สามารถจะหยุดได้แล้ว เราต้องเดินหน้านะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคือวาระแห่งโลก ไม่ใช่วาระแห่งอเมริกา ไม่ใช่วาระแห่งชาติใดชาติหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นเสียงที่ชัดเจนมากๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งยุโรปนะครับก็เขาเดินหน้าแน่นอนนะเพราะวันนี้เนี่ยผมคิดว่าโลกเราเนี่ยนะฮะเราบอกว่าเป้าหมายเนี่ยคือการที่เราจะไม่ทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสถูกไหมฮะแต่วันนี้ผมคิดว่า 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยก็ยากมากแล้วที่เราจะไปถึงตรงนั้นใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่า 2 องศาเซลเซียสเนี่ย เราก็จะสูญเสียธรรมชาติ สูญเสียปะการังทั่วโลกปะการังตายเรียบอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่มีอีกแล้วนะฮะที่เราจะไปดำน้ำกันแล้วดูปะการังใช่ไหมผมคิดว่าโลกเนี่ยเขาตระหนักเรื่องนี้มากๆทุกประเทศก็ยังร่วมมือร่วมใจแม้ว่าจะไม่มีสหรัฐอยู่แล้ว ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย key takeaway อันหนึ่งนะครับที่เราได้จากในเรื่องของตอนที่ World Economic Forum เนี่ยนะครับในเรื่องของ Sustainability เนี่ยนะครับเขาบอกว่า energy นะครับ security มัน ไม่ได้แยกกันขาดกันจากเรื่องของตัว energy transition เลยเฮ้ยมันคืออะไรนะครับตอนแรกที่ผมฟังผมก็นั่งคิดนะเพราะว่าในเรื่องของ energy transition เนี่ยวันนี้เรากำลังคุยกันว่าเราเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับพลังงานเนี่ยเราพยายามจะไม่ยึดพลังงานจาก น้ำมัน พลังงานจากถ่านหิน เราพยายามจะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานทดแทน พลังงานที่เราเรียกว่าเป็น renewable energy คือพลังงานลมใช่ไหมครับ พลังงานโซลาร์ที่เราใช้กันอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยโลกก็คุยกันถึงเรื่องของ energy security ด้วยคือความมั่นคง ทางพลังงานใช่ไหมครับความมั่นคงทางพลังงานคืออะไรครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าอย่างตัวอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆตัวอย่างประเทศไทยก็คือว่าเราเองเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเรามี Data Center นะมาเปิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับเราเห็น Amazon นะครับ Web Service นะเพิ่งประกาศตัวไปใช่ไหมครับ Microsoft ปีที่แล้วที่ทาง Satya Nadella มาใช่ไหมครับ CEO Microsoft มาก็ประกาศไปแล้วว่าจะลงทุนใน Data Center เมืองไทย Google ใช่ไหมครับก็ประกาศแล้วเหมือนกัน ที่ใหญ่ที่สุดนะถ้าเกิดเราติดตามข่าวกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา Tiktok เองใช่ไหมฮะ ก็กำลังจะเปิด Data Center ซึ่งเกทับเรียบร้อยว่าใหญ่กว่าทั้ง 3 เจ้านี้เลยใช่ไหมฮะ เอ้า แล้วทราบไหมฮะว่าเวลาที่เราจะตั้ง Data Center ได้เนี่ยข้อจำกัดนะของการตั้ง Data Center เหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือเขาต้องการพลังงานที่เราเรียกว่าเป็น RE 100ใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาต้องไปอย่าง Microsoft เองเนี่ยประกาศเรียบร้อยใช่ไหมครับว่าเขาจะ offset คาร์บอนนะครับตั้งแต่วันแรกที่เขาตั้งบริษัท Microsoft ขึ้นมาเลยในโลก <laughs> คือไปซื้อคาร์บอนไม่ได้ซื้อคนอื่นเขาซื้อกันปีนี้ปีหน้าซื้อไปจนทำให้เขามี Net Zero ในปี 2030 ได้อะไรก็ว่าไปใช่ไหม Microsoft บอกเปล่า เขาไม่ได้ซื้อจากปีฐานนะคือปีฐานคือปีไหนก็ได้ที่เซตไว้เมื่อสักสมมติ 5 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ แต่เขาเนี่ยซื้อย้อนกลับไปตั้งแต่ปีแรกใช่ไหมครับที่ตั้งบริษัทเลย ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือประมาณ 1986อะไรเงี้ยนะก็คือย้อนกลับไปแบบ นานมากใช่ไหมฮะ40 ปีอ้าวแล้วมันจะซื้อไหวได้ยังไงอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติวันนี้ Data Center ใหม่ที่จะตั้งอ่ะก็ยังปล่อยคาร์บอนเยอะอยู่เลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น Data Center ทุกที่เนี่ยถึงจำเป็นที่จะต้องประกาศเลยว่าถ้าฉันมาตั้งนะที่ไหนก็ตาม ฉันต้องมี RE 100ฉันต้องมี renewable energy 100%นะครับซึ่งประเทศไทยนะครับก็แน่นอนว่าเราไม่พอ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ยินว่าเราก็ไปซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ใช่ไหมครับสมมติพลังงานน้ำอ่ะเขาจะเป็น low carbon เนี่ยก็อาจจะยอมรับได้ซื้อไฟจากลาวมา แล้วอย่างนี้ถือว่าประเทศเรามีความมั่นคงทางพลังงานไหมผมว่าไม่มีนะถูกไหมครับก็คือแปลว่าก็เลยมีความเสี่ยงอยู่ ถ้าสมมติเราแก้ความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยมันไปแก้ประเด็นแรกเลยเนาะคือประเด็นเรื่อง energy transition ด้วยใช่ไหมคือการเปลี่ยนผ่านเข้ามาใช้พลังงานสะอาดเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะใช่ไหมครับอ้าวแล้ววันนี้ในเวทีโลกเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรกันนะเขาคุยกันเรื่องว่าพลังงานเนี่ยนะคือเราควรจะใช้พลังงานฟิวชั่นใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยแซมอัลแมนซึ่งก็เป็น CEO ของ OpenAI ใช่ไหมครับพูดเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ดาวอสปีที่แล้วแล้วนะครับว่าถ้าเขาจะลงทุน อะไรสักอย่างหนึ่งในวันนี้เนี่ยเขาจะลงทุนกับไม่ชิป ก็คือ computing power ก็ลงทุนกับ fusion energy จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราคุยกันเรื่องอุ้ย fusion energy ใช่ไหมพลังงาน fusion เนี่ย อันตรายไหมเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นพลังงานนิวเคลียร์นะใช่ไหมครับผมบอกว่าอ๋อเราต้องเข้าใจกันแบบนี้ก่อนนะฮะว่านิวเคลียร์เนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบด้วยกันใช่ไหมแบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าพลังงานฟิชชันคือมีอะตอมมาเจอกันแล้วแตกออกแล้วเกิดพลังงานฟิวชันคือเอามารวมกัน อะตอมมารวมกันแล้วเกิดพลังงาน ตัวฟิชชันเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปีใช่ไหมครับแต่ที่ผมกำลังจะบอกคือว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าจากความต้องการทางพลังงานเรื่อง Data Center ที่เราได้คุยกันเมื่อสักครู่มันมีโอกาสไหมนะครับที่เราสามารถที่จะข้ามเลยนะครับผมเสนอนะครับเราไม่ได้มีความมั่นคงทางพลังงาน ยังไม่มีในเรื่องของ sustainable หรือว่า renewable energy ใช่ไหมครับเราไม่ต้องมีนะวันนี้เนี่ยบางองค์กรที่ผมได้ยินเขากำลังคุยกันว่าเฮ้ยเราไป copy ไหมเอาของที่แบบยุโรปเนี่ยพลังงานฟิชชันเนี่ยที่เขาใช้กันมาแล้ว 20 ปีเนี่ยเอามาใช้ที่ไทยไหม ผมบอกว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นเลยนะครับมีความเสี่ยงเรื่องการระเบิดทำไมเราไม่ลงทุนพลังงานฟิวชันไปเลย ใช่ไหมฮะซึ่งจะเป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ไม่ระเบิดด้วย แล้วอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาคุยกันนะแล้วผมก็เอามาดูต่อแล้วผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นโอกาส ของประเทศไทยเลย นะในการที่เราจะข้าม นะครับเทคโนโลยีมาแล้วมาเป็นผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองนะครับยังไม่มีใครนะครับที่ทำโรงงานนะไฟฟ้าพลังงานฟิวชั่นเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นโอกาสอย่างมาก